สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับช่องของผมมีชื่อว่าแบรนด์ชัดๆนะครับ ก็เป็นช่องที่แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำแบรนด์แบบง่ายๆนะครับให้ทุกคนได้ไอเดียกันฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้มีหัวข้ออยู่เรื่องนึงนะครับที่ได้ยินมาอยู่บ่อยๆเลยว่าเอ๊ะจะเริ่มต้นทำแบรนด์ยังไงทั้งๆที่ไม่มีเงินไม่มีทุนเลยมีคนถามผมแบบนี้หลายคนเลยนะว่าจะทำยังไงดีอยากทำแบรนด์น่ะแต่ว่าไม่มีเงินน่ะไม่มีทุนน่ะดูแล้วน่าจะทำไม่ได้แน่ๆเลยช่วยแนะนำหน่อยว่าจะไปหาทุนมาจากไหนผมก็เลยตอบว่าไม่จำเป็นหรอกไม่จริงหรอกว่ามันจะต้องใช้เงินเพราะจริงๆการทำแบรนด์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินแล้วจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แบรนด์สำเร็จก็มาลองฟังวิธีของผมดูนิดนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าถ้าจะทำแบรนด์โดยไม่มีเงินไม่มีทุนเนี่ยมันทำยังไงแล้วให้ประสบความสำเร็จก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำแบรนด์แล้วจะต้องไปหาเงินทุนเยอะแยะมากมายหรือไปซื้อสินค้าเพื่อแบบเอามาขายผมอยากให้คุณลองวิธีนี้ก่อนวิธีที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นหาลูกค้าก่อนเข้าไปที่กลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม ไลน์ ที่คุณอาจจะเป็นสมาชิกหรือว่าคุณอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้วนะครับลองเริ่มต้นในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับในกลุ่มลองพูดคุยลองเริ่มต้นที่จะบอกความต้องการของคุณบอกเป้าหมายของคุณให้ทุกคนเนี่ยเขาได้เห็น passion ที่คุณมีกับเรื่องเรื่องนั้นที่คุณสนใจนะเรื่องแบรนด์ต่างๆที่คุณคิดว่าตรงนี้แหละเป็นความปรารถนาที่คุณอยากจะทำให้เขาเห็นถึงความตั้งใจความน่าเชื่อถือหรือความรับผิดชอบอะไรต่างๆที่คุณมีอยู่ในตัวนะครับดึงตรงนั้นมันออกมาทำมันอย่างสม่ำเสมอมีวินัยมากพอนะครับจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดแรกเลยที่คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์สร้างลูกค้ากลุ่มแรกๆของคุณได้คุณต้องไม่ลืมอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือการ survey ว่าแบรนด์ที่คุณกำลังมี passion ที่อยากจะทำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนมีใครที่สนใจแล้วก็มองเห็นตรงนี้เหมือนกับคุณหรือเปล่าพอคุณทำแบบนี้ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับที่คุณจะสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายหรือว่าสร้างความสัมพันธ์แล้วในอนาคตเขาอาจจะเป็นลูกค้าของคุณสิ่งที่ผมอยากจะสรุปให้คุณแล้วคุณจะต้องทำในจุดแรกก็คือไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าใน Facebook ก็ได้สร้างความสัมพันธ์สร้างกลุ่มเป้าหมายบอกให้เขารู้ถึง passion ของคุณแล้วในขณะเดียวกันก็ survey ไปด้วยเพื่อดูความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำแบรนด์เนี้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่า ขั้นตอนที่สองคือการสร้างโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับว่าคุณจะเลือก ไอ จี TikTok เว็บไซต์ Facebook หรืออะไรก็ได้ที่คุณดูแล้วคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับสินค้าหรือบริการหรือแบรนด์ของคุณ เลือกมาหนึ่งอันก่อนครับลองทำแบบที่มันไม่ต้องยากมากแต่ว่าความสม่ำเสมอ หาความพิเศษให้เจอแล้วหมั่นที่จะลองดูว่าอะไรคือจุดที่มันเป็นจุดเด่นหรือจุดแตกต่างของคุณยกตัวอย่างนะครับถ้าคุณสนใจเรื่องของการปลูกต้นไม้ ในเวลานี้คุณอาจจะปลูกต้นฟ้าทะลายโจรหรือว่ากระชายดำก็ได้ใช่ไหมครับคุณก็เข้าไปศึกษาหาความรู้นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้รู้จักมันมากนักเข้าไปดูในเว็บว่าโอเคคนที่เขาปลูกเขาปลูกกันยังไง แล้วก็อาจจะเอาวิดีโอเหล่านั้นมาแชร์ หรือว่าคุณอาจจะรวบรวมสิ่งที่คุณเห็นมานะครับ แล้วก็เอามานำเสนอในวิธีการของคุณทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็ลงในรายละเอียดกับมัน crazy กับมันให้มากพอ คุณอาจจะพูดไปตั้งแต่เรื่องของการปลูก การดูแล การบำรุง การใช้เครื่องมือต่างๆก็ได้ จนกระทั่งสิ่งที่คุณพูดเนี่ย มันมีจุดบางอย่างเนี่ยอาจจะไปกระทบกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็สามารถที่จะมีคนที่ติดตามมากพอ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย คือคุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างเต็มที่ ห้ามหยุด ห้ามตาย ห้ามเบื่อ จะต้องมีมุกในการโพสต์ให้มากพอ อันนี้อาจจะต้องวางแผนสักนิดนึง หาไอเดีย เข้าไปดูตัวอย่างของคนอื่นๆที่เขาทำ ลองมาปรับใช้ในวิธีการของเรา พอถ้าคุณทำจากตรงนี้ได้เนี่ย คุณก็จะสามารถสร้างกลุ่มที่อาจจะเป็นคนที่ติดตามของคุณ แล้วลอง survey ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เรามองเห็น หรือว่าคนที่อาจจะน่าจะเป็นลูกค้าของคุณเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรอยู่ เขามีปัญหาเรื่องอะไรอยู่ ตรงนี้มันก็จะทำให้คุณเริ่มมองเห็นทิศทางแล้วว่าถ้าคุณจะต้องขายสินค้าในไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตาม เขาสนใจสินค้าของคุณอยู่ไหม หรือว่าคุณอาจจะต้องปรับบางอย่าง หรือมองหาสินค้าอื่นๆที่จะเอามาใช้เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เขากำลังมองหาอยู่ก็เป็นไปได้ หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญก็คือการที่คุณอาจจะต้องคิดถึงเรื่องของการขายของละย้ำนะครับว่าจริงๆแล้วไม่มีทุนก็ไม่เป็นไรครับ คุณอาจจะลองให้เขาเปิดจองสินค้าก่อนก็ได้ โดยที่คุณยังไม่ต้องไปซื้อสินค้ามาสต็อก คุณอาจจะลองถามเขานะครับว่าถ้าเกิดคุณมีไอเดียในเรื่องของสินค้าแนวนี้เนี่ยเขาคิดเห็นว่ายังไงนะ คุณอาจจะลองดูว่าสินค้าที่คุณขายสมมุติว่ายังเป็นต้นไม้หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหรืออาจจะเป็นสินค้าอื่นก็ได้ เช่นพวกอุปกรณ์แต่งบ้าน เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งของเราต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหมอนหรือว่าเก้าอี้หรือว่าสินค้าอื่นๆก็ได้นะครับที่คุณอาจจะลองมองหาดูว่ามันเป็นส่วนที่น่าสนใจ นอกเหนือไปจากสินค้าแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของบริการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนภาษาสอนดนตรีสอนทำขนมหรือว่าสอนอะไรก็ได้ที่คุณมีความถนัดในเรื่องนั้นๆก็เอามาเอ่อลองทำแล้วก็ลองให้เขาจองในการซื้อบริการของคุณก่อน ถ้าคุณสามารถที่จะทำราคาที่เป็นโปรโมชั่นหรือว่าราคาพิเศษให้เขาจองก่อนได้เนี่ยก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่ามันจะเป็นการจะได้นำเสนอ แล้วก็ลองดูในช่วงแรกๆว่าเขามี feedback หรือว่าเขาเห็นความสำคัญของสินค้าของคุณมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าจุดนี้คุณได้รับการยอมรับจากกลุ่ม ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณทำมาอย่างต่อเนื่องทั้ง step หนึ่งและ step สองเนี่ยจะมีลูกค้าลองใช้บริการของคุณอย่างแน่นอน ถ้าราคามันสูงไปแพงไปหรืออะไรเนี่ยคุณก็ลองมาปรับจูนดูนะครับ แล้วพอถึงตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะมองเห็นแนวทางของเราแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคุณจะต้องแน่ใจซะก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยคือกลุ่มไหน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ขายเป็นชิ้นๆ หรือว่าจะเป็นบริการที่คุณอยากจะทำเนี่ยพอเวลาที่คุณจะขายของเนี่ยมันไม่ได้สำคัญที่ว่าคุณอยากขายเพื่อให้ได้เงิน แต่มันเป็น คุณค่าที่คุณอยากจะส่งมอบให้เขา คุณจะต้องนึกอยู่เสมอเลยว่าคุณค่าที่คุณส่งมอบให้เขาอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะให้เขามากที่สุด แล้วคุณก็ตั้งใจอย่างมากที่สุด จุดนี้มันจะเป็นจุดสำคัญมากๆในการเริ่มต้นแบรนด์ของเราที่เขาจะรู้สึกประทับใจ และอยากกลับมาใช้บริการของคุณต่อ เป็นยังไงครับ สามข้อนี้จริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้เงินทุน หรือมันอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยด้วยซ้ำถ้าคุณได้เริ่มต้นมันอย่างจริงจัง ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องมีความตั้งใจจริง แล้วก็มีความบ้ากับมันมากพอจริงๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงเวลาที่วิกฤตนี้นะครับ แค่เพียงลองเริ่มต้นดู แล้วลองค่อยๆทำดูนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม อย่างที่ผมบอกเนี่ย คุณจะพบเจอหนทางอย่างแน่นอน แล้วก็หลายๆคนเวลาทำแล้วเนี่ย มักจะท้อไปซะก่อน เลิกไปซะก่อน พยายามที่จะทำอย่างเต็มที่อย่างถึงที่สุด แล้วใช้เวลากับมัน มองหาจุดที่เราเป็นจุดเด่นหรือจุดแกร่งของเราให้เจอ แล้วทำอย่างเต็มที่หากลุ่มเป้าหมายให้เจอ แล้วให้เขาลองใช้สินค้าของคุณดู หลังจากนั้นเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้เจอแนวทางหรือว่าสินค้าที่คุณจะค่อยๆขยายขยายกลุ่มตลาดที่กว้างขึ้นอย่างแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ